วิทยาศาสตร์สมองต่างๆนะคะเคยผ่านการโดนนอกใจมาแล้วนะคะจึงเข้าใจ ทั้งความเจ็บปวดและ พลังแห่งการลุกขึ้น ผู้หญิงประเภทไหนที่โดนนอกใจมากที่สุด ก็คือผู้หญิงที่ดีเกินไป ทำให้เขาเคยตัว เขาจึงมองคุณเป็น ของตาย ไม่ใช่รางวัลค่ะ แนวความคิดที่คุณจะต้องเลิกคิด เพราะว่าส่วนใหญ่ความคิดของคุณ คุณจะบอกคุณจะคิดอยู่อย่างเดียวว่า ถ้าฉันดีพอ เขาจะไม่ทิ้งฉัน มันทำให้คุณทำทุกสิ่งทุกอย่าง เขาอยากได้อะไร เขาชี้นิ้ว แทนที่จะเป็นคุณชี้นิ้ว เพราะฉะนั้นความคิดแบบนี้คุณต้องหยุดเลิกได้แล้วค่ะ เลิกหยุด เลิกความคิดที่ว่า ถ้าฉันดีพอเขาจะไม่ทิ้งฉันไป ความลับก็คือผู้ชายเขารักผู้หญิงที่รู้คุณค่าของตัวเอง ไม่ใช่ผู้หญิงที่ดีเกินไปค่ะ วิธีแรกที่คุณจะต้องทำก็คือ คุณจะต้องหยุดทำในสิ่งที่ทำแล้วอยากให้เขาชม นะคุณจะต้องทำเอง เพราะคุณอยากทำไม่ใช่เพราะหวังให้เขาชมค่ะ วิธีที่สองคุณจะต้องกลับมาสนใจตัวเอง ถามตัวเองว่าวันนี้ฉันทำอะไรดีๆให้ตัวเองหรือยัง ฉันทำอะไรดีๆให้ตัวเองครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ ข้อที่3คุณจะต้องยกมาตรฐานความรัก ตัวเองให้สูงขึ้น เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเห็นคุณค่าในตัวเอง มันทำให้เขารู้สึกได้ มันจะทำให้เขาเห็นคุณเป็นรางวัลไม่ใช่ของตายอีกต่อไปค่ะ สนใจเรียนรู้ศึกษาการรักตัวเองอย่างมีคุณค่าแบบทรงพลัง สร้างเสน่ห์ให้ตัวเอง โดยไม่ต้องพูดมาก โดยให้เขารู้สึกได้ ให้คนทั้งโลกรู้สึกได้ สร้างตัวเองให้เป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ทรงพลัง สนใจ อีบุ๊กนะคะอีถอดรหัส พลังหญิงที่ดึงดูดนั่นเอง อีบุ๊กเล่มนี้นะคะ ราคาเต็มอยู่ที่ 3,900 บาทค่ะ วันนี้ถ้าคุณสนใจ โอนวันนี้คุณจะได้ในราคา 690 บาทค่ะ เป็นหนังสือเป็นอีบุ๊กที่ดียอดเยี่ยมที่จะเปลี่ยนพลังแห่งความรักตัวเองของคุณไปโดยปริยายเลยนะคะ ทักแชทไปได้เลยนะคะที่ Line @coachannie ค่ะ COACH แล้วก็ ANNIE ค่ะ ทักแชทไปได้เลยนะคะ ทีมงานรอตอบคุณอยู่แล้วค่ะ โค้ชให้ราคาพิเศษนี้แค่ 5 คนแรกเท่านั้นนะคะ coach annie แก้ปัญหาภาษารักไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย